ลาดเนี่ยมันเป็นของใช้
ผมผมไม่ให้พวกที่แบบคิดไม่ดีมาดราม่าได้ เดี๋ยวคนก็จะแบบว่าบางคนก็จะคิดแบบโอ้ย คุณอั๋นไปเปย์แต่กามีนทำไมไม่เปย์งี้บ้างนะไม่ได้ไม่ได้ เราต้องปิดทุกช่องทาง วันนั้นผมเลยพูดไว้ว่า ถ้าชาลีไลฟ์สดเดี๋ยวผมขึ้นไปโยนให้ล้านล้านหนึ่ง อ่าหนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม แล้วก็ไปโยนตามที่เราพูดนะครับ อ่าเพราะเราเป็นเราเป็นเราเป็น เอฟ ซี เขาทั้งคู่นะครับ โอ้ขอบคุณคอกกี้ครับคุณครับ เราเป็น เอฟ ซี เขาทั้งคู่ น้องเขาน่ารักทั้งคู่นะครับ หนึ่ง เอ็ม ก็หนึ่งล้านเหรียญนะครับ <laughs> ยังฮาปีนกำแพงอย่างฮา สุดยอดครับเสี่ยอัน TikTok Universe เทพของเทพแท้ๆ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณของขวัญครับ ก็เลยกดไปยี่สิบกว่าลูกนะครับตอนตอนตอนสิบวิสุดท้ายนะครับผมอืม เดี๋ยวน้องเสียใจ เดี๋ยวน้องหาว่าไม่ช่วย รับเทพรักเทพโอกิ
ตัดชุดระงับออกเลยใช่ไหม
ฮะ
ตัดชุดที่ระงับออกเลยใช่ไหม
ชุดอะไรนะ
ที่ระงับไว้
เออ เดี๋ยวน้องหาว่าน้องอุตส่าห์บอกโอกิจัง เอ็ม วี พี นี่ก็บอกผมนี่เป็นคนเดียวเลยเนี่ย เป็นคนเดียวที่แบบโหดๆที่สุด ของ เอ็ม วี พี น้องกามินนี่ถ้าเป็นคนไทยก็น่าจะมีผมคนเดียวมั้งที่แบบว่า แบบ โยนกันได้เสียโยนของขวัญแบบได้เสียเลยอะ ยิงยิงบั้งไฟเป็นว่าเล่นเลยอะ ยอมละปาดหนึ่งวิโอ้โหนะครับแต่ก็โอ้น้องน้องกามินเขาแฟนคลับเยอะพี่ๆผู้ใหญ่หลายๆท่านเขาก็เอ็นดูนะครับ เอ็ม วี พี หลายๆคนนะก็ช่วยกันโยนคนละสามลูกห้าลูกสี่ลูกโยนกันโอ้โหหลายท่านนะครับเห็นดูสกอร์เดี๋ยวไม่โยนกันหลายท่านเห็นไหม โยนกันหลายท่านคนละสามลูกสี่ลูกห้าลูกโยนกัน สุดยอด ลูกเทพลูกเทพอืมลูกเทพบั้งไฟ universe <laughs> คือคือจริงๆอ่ะวันนี้ก็กะว่าจะไม่โยนหรอกเพราะว่ามัน อังกุลมันเพื่อนผมไงผมก็เอ้าแต่ว่า แต่ว่า กามินเขาเป็นน้องไงน้องน้องแบบเพื่อนกับน้องก็ช่วยสนับสนุนน้องให้มีน้องได้มีกำลังใจนะได้มีกำลังใจโอ้ชนะ แต่ถ้าผมไม่โยนก็ชนะอยู่ดีแหละมั้งชนะอยู่ดีนะครับเพราะว่าเพราะว่าคะแนนนำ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 ก่อน <coughs> คะแนนก็ยังถือว่านำอยู่ แต่ก็ช่วยสนับสนุนน้องๆไปเดี๋ยวไว้รออังกุล พี เค ก็ค่อยไปช่วยอังกุลต่อนะครับจะจะได้ไม่น้อยใจ มือลั่น <laughs> มือลั่น มือลั่น สุดยอดครับอ่าทับแตกทับแตกอีกแล้วทับแตกแล้วทุกคนปิดประตูเมืองก่อนทุกคนปิดประตูเมืองก่อนปิดประตูเมืองก่อนมาละทับแตกมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโดนโดนพม่าบุกอีกแล้ว เดี๋ยวปิดประตูเมืองก่อน